เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นการฆาตกรรม ทำนายว่าเป็นฝันที่ดี เพราะคุณจะหมดเคราะห์หรือพ้นเคราะห์ หากมีใครที่กำลังคิดไม่ดีกับคุณ เขาจะแพ้ภัยตัวเอง และมีโอกาสที่จะแปรเปลี่ยนมาเป็นมิตรกับคุณได้ คุณมีดวงเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่ก็ต้องระวังเรื่องการกล้าได้กล้าเสียที่เกินพอดีจนเกินไป ความรักคนโสดจะพบเจอคนที่ถูกใจ แต่เขาหรือเธอคนนั้นอาจมีพันธะอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นควรค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ส่วนคนมีคู่อาจมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง เป็นเรื่องปกติของการใช้ชีวิตคู่ ดังนั้นก็แค่ต้องพยายามปรับจูนให้เข้ากันเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหา การเงินด้านการเงินถือว่ามีรายรับที่ดี มีเงินทองให้ใช้จ่ายได้อย่างคล่องตัว ดวงคุณมีโอกาสได้เงินมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ในระยะนี้เหมาะอย่างยิ่งหากคิดจะเสี่ยงโชค ส่วนด้านการงานคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งจากงานที่ทำ เรื่องการงานไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงในระยะนี้ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงาน งานที่ทำจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน เลขมงคลให้โชค 04 07 24 26 และ 28
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ